โอ้ครับครับ เลย
ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ไป ตรวจสอบความพร้อมของ แม่พันธุ์ปลานะครับซึ่งเราไปถึงบ่อก็ปรากฏว่าเป็นกลุ่มปลาเวียนนะครับซึ่งมี ความพร้อมของเซลล์สืบพันธุ์นะครับก็คือเซลล์ไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับก็คือถึง
ถ้าแบกขึ้นมาจากเขาจะขนาดไหน
ถึงจุดสูงสุดนะครับก็คือเนื่องจากว่าปลามันสามารถที่จะสลัดไข่ได้เองก็คือว่าปลามันสมบูรณ์ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จับนะครับขนย้ายครับขนย้ายคือผมก็ใส่ถุงนะครับถุงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ บรรจุในกระสอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยทำการอัดออกซิเจนนะครับแล้วก็ขนย้ายนะครับมายังบ่อที่เราจะ ทำการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้ตัวไข่ของปลาเนี่ย มัน พร้อมรีดออกมานะครับเนื่องจากกลุ่มปลาเวียนปลาพลวงนะครับคือมันมีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้วิธีการผสมแบบแห้งดัดแปลงนะครับเนื่องจากเป็นไข่ติดนะครับเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราแบกปลาเข้ามานะครับก็ จะนำมาพักนะครับก็พักก็ใช้ในบ่อบ่อซีเมนต์ ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าของผมคือผมโชคดีครับคือผม ทีมงานผมมีระบบน้ำซึ่งเป็นน้ำประปาภูเขานะครับ เป็นน้ำที่ชุมชนเขาใช้บริโภคในครัวเรือนนะครับแต่แต่ส่วนเนี้ยมันเป็นน้ำที่ เกิดจากการล้นออกมาของตัวเท้งขนาดห้าสิบตันนะครับเราก็เอามาใช้ในกิจกรรมการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับอันนี้ก็คือกำลังจะแกะตัว แม่พันธุ์ปลานะครับวันนี้เราได้มาสองตัวนะครับ ซึ่งเป็นปลาเวียน ไซส์เรียกปลาเวียนแคระนะครับ ซึ่งมีไข่พร้อมแล้วก็ปลาเวียนปกตินะครับ ก็มีไข่ทั้งคู่นะครับ อันนี้ผมเรื่องบอกข้อดีครับบอกข้อดีว่าการเลี้ยงปลากลุ่มพวกปลาเวียนปลาพลวงนะครับหรือว่ากลุ่มปลาที่มันอาศัยอยู่ตามป่าต้นน้ำนะครับหรือว่าปลาภูเขาทั่วไปครับมันมันไม่ได้ว่ามี แนวทางการเพาะเลี้ยงที่ยากนะครับ เพียงแต่ว่านะครับเพียงแต่ว่าเราเองก็ต้อง เข้าใจถึงชีววิทยานะครับเบื้องต้นนะครับของกลุ่มปลาเหล่านี้นะครับ ว่าเขาชอบสภาพอากาศแบบไหนนะครับคุณภาพน้ำต้องแบบไหนนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราเองก็ในฐานะที่เป็นนักเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับก็ต้อง มีความสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะทำการเพาะ ปลากลุ่มนี้นะครับเพาะเลี้ยงก็คือต้องมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำนะครับจำนวน สิบสามพารามิเตอร์นะครับที่เราต้องวัดโดยเฉพาะตัวอุณหภูมินะครับอุณหภูมิจะต้อง อยู่ในช่วง อยู่ ยี่สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเนี่ยนะครับตลอดปีนะครับ คุณภาพน้ำตัวอื่นก็ไม่มีผลอะไรมากมายนะครับอันนี้เป็นปลาเวียนที่เราเอาออกมานะครับเป็นปลาเวียนแคระนะครับซึ่งตัวจะสั้นนะครับสีจะสวยครับสีจะสวยกว่าปลาเวียน ปกตินะครับ ค่อนข้างสวยมากนะครับผมมองว่าผมมองในแง่ของปลาสวยงามธรรมชาติเนี่ยผมว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะ ส่งเสริมไม่ได้ครับซึ่งตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเพาะนะครับทำการเพาะตัว ปลา ทั้งสองชนิดนะครับซึ่งเดี๋ยว เราก็จะฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ ซึ่งการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ในกลุ่มปลาไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับคือตอนแรกเราก็ วางแผนว่าจะวางยาสลบไหมนะครับแต่ทีนี้ว่าการวางยาสลบมันก็มีผลต่อต่อตัวปลาด้วยนะครับในแง่คือซึ่งซึ่งในช่วงก่อนฉีดเนี่ยครับคือเราก็เลยเอางี้ดีกว่าก็คือใช้วิธีการ นะครับช่วยกันจับนะครับฉีดซึ่งมันมีความอันตรายค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าปลากลุ่มนี้นะครับไซส์ มีผมมีอยู่ห้ากิโลตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หกกิโลตัวหนึ่งนะครับซึ่งแรงปลาตัวเนี้ยค่อนข้างจะมี แรงต่อสู้กับคนค่อนข้างเยอะนะครับ และที่สำคัญนะครับคือน้ำนะครับในช่วงที่เราจะทำการ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับน้ำเนี่ยไม่ควรจะสูงเกินหลังของปลานะครับคือครีบครีบบนนะครับตัว dorsal fin นะครับ เนื่องมาจากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าน้ำสูงกว่าครีบปลานะครับหรือน้ำสักสามสิบเซนเนี่ยปลาพวกนี้จะโดดข้ามบ่อนี้ได้ทันทีเลยนะครับ ข้ามบ่อแต่บางแต่บางครั้งถ้ามาเกิดมันโดดไม่ได้นะครับนั่นหมายถึงว่าปลาก็ตกลงไปนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับที่เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ปลาช้ำนะครับเกิดปลาช้ำแล้วก็ จะเสียชีวิตนะครับหลังจากที่เรา ฉีดฮอร์โมนแล้วก็รีดไข่ออกมานะครับซึ่งซึ่งเป็น ไม่ใช่ ทิศทางที่ดีมากนะครับสำหรับการเพาะขยายพันธุ์ปลานะครับซึ่งซึ่งนอกจากปลาตัวนี้ถ้าโดยทั่วๆไปก็อ่อนแออยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจพฤติกรรมของเขานะครับก็จะยิ่งเสี่ยงนะครับ ระบบน้ำครับเราก็ต้องหลังจากที่เราเอาแม่พันธุ์มาถึงนะครับก็ต้องมีการคือผมโฟลน้ำตลอดนะครับเนื่องจากผมไม่มีข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำนะครับก็คือโฟลน้ำตลอดนะครับแต่สังเกตดูครับว่าตัวระดับน้ำนะครับเราก็จะอยู่ประมาณเสมอเสมอหลังปลาเนี่ยแหละครับจะไม่สูงกว่านี้นะครับถ้าสูงกว่าเมื่อไหร่นะครับท่านก็ต้องทำใจครับเดี๋ยวปลาเขาก็โดดมาโดดมาสุดท้ายก็คือช้ำนะครับช้ำแล้วท่านฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์เข้าไปเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นครับก็คือปลาจุกนะครับอันนี้นะครับคือ ผมผมให้ดูนะครับที่ผมโดนโดนเข็มปักนะครับอันนี้คือ ช่วงที่ฉีดเนี่ยถ้าแต่ผมผมโดนบาดหน่อยนึงนะครับไม่ใช่ว่าเยอะนะครับก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ พอดี เมื่อกี้สาธิตให้ดูนะครับว่าเวลามันโดนเป็นไงนะครับมันโดนมันก็เจ็บนะครับอ่านะครับสังเกตดูเวลานี้อันนี้ผมใช้ไขคนนะครับกดกดไว้นะครับแต่อย่าไปทับนะครับคือกดไม่ให้เขา เขาสู้เรานะครับ อ่าอันนี้เราก็เอาปลาแม่พันธุ์ที่อยู่ในบ่อเลี้ยงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันนะครับเราประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของการเลี้ยงกลุ่มปลาพลวงหินปลา สรุปง่ายคือปลาต้นน้ำเกือบทุกชนิดนะครับในพื้นที่กักขังนะครับ โดยใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับและก็อาหารธรรมชาตินะครับกระทั่งเขาสามารถที่จะนะครับสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับจนถึง stage สุดท้ายได้นะครับซึ่งเราใช้เวลาทดสอบมานะครับเอาจริงๆจังก็นะครับ สองถึงสาม ปีนะครับก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงนะคล้ายๆกับกลุ่มพวกปลาคาร์ฟได้นะครับผมโดยที่ว่าเรามีข้อดีคือนะครับในส่วนของคุณภาพน้ำนะครับที่เราไม่มีต้นทุนน้ำนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของเกษตรกรนะครับ ที่เขารักษาป่าต้นน้ำไว้นะครับเขาก็ได้น้ำรับมาได้น้ำตอบแทนนะครับทีนี้เราเองในฐานะที่ มีองค์ความรู้เรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ไปช่วยเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมตัวอาชีพหรือรายได้ของเขานะครับให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องเข้าไปเบียดเบียนป่านะครับ ส่วนตำแหน่งที่ฉีดนะครับผมแนะนำคือ ตรงใต้ครีบครีบอกนะครับครีบอกนะครับจะฉีด ครึ่งหนึ่งนะครับอย่างละครึ่งหรือฝั่งเดียวก็ได้ครับถ้าปลาไซส์สัก สักสามกิโลขึ้นไปนี่คือฉีดรวดเดียวนะครับอันนี้ผมฉีดที่ สามสิบไมโครกรัมนะครับฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับใช้ฮอร์โมนใช้ฮอร์โมนซูฟิเฟกนะครับคือถ้าท่านสนใจก็ท่านก็อาจจะไปซื้อตามฟาร์มปลาดุกก็ได้ครับบอกว่าเอาไปฉีดปลา เอาฉีดปลาดุกนี่แหละครับสามสิบไมโครกรัมนะครับเขาจะเตรียมให้เราหมดทุกอย่างนะครับก็ไม่กี่บาทหรอกครับ ต้นทุนอยู่หลักพันนี่แหละครับเสร็จแล้วก็นะครับท่านก็ใส่น้ำแข็งนิดนึงก็มาฉีดนะครับฉีดนี้ฉีดกลุ่มปลาพลวงหินปลาเวียนนะครับก็คือระยะเวลาที่เราจะรีดไข่ครับก็คือสามสิบชั่วโมงเป๊ะนะครับถ้าเลยนั้นเมื่อไหร่ครับไข่ก็จะมี ผมคือคุณภาพไข่มันจะลดลงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้เห็นครับว่าคุณภาพไข่ที่มันมันเสื่อมสภาพมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าท่านจะรีดตอนยี่สิบเก้าชั่วโมงก็ไม่ออกนะครับแต่ว่าผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับในช่วงระหว่างที่เรารอรีดไข่เนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงชั่วโมงที่ชั่วโมงที่ยี่สิบห้านะครับหลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะครับแนะนำให้ท่านนะครับมานวดนวดปลานิดหนึ่งครับนวดท้องเขาบ่อยๆนะครับก็คือนวดเขาให้ให้ช่วยกระตุ้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันจะได้ผลไวนะครับจะเห็นผลที่ชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้คือโชคดีเราเราไม่ได้วางยาสลบปลานะครับงั้นการฉีดก็คือ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือเข็มเนื่องจากมันเป็นเข็มเบอร์ใหญ่ก็คือเข็มฉีดไก่แล้วเนี่ยนะครับใช้เข็มฉีดไก่นะครับส่วนเบอร์เนี่ยผมจำไม่ได้เบอร์เท่าไหร่นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ฉีดสองจุดครับเนื่องมันเป็นปลาไซส์ค่อนข้างใหญ่อันนี้สิบสี่กิโลกรัมนะครับปลาเวียนสิบสี่กิโลกรัมนะครับก็ฉีดอย่างละครึ่งนะครับก็คือมันต้องใช้สองเข็มนะครับเข็มห้ามิลลิลิตรก็ฉีด ซ้ายฉีดขวานะครับอ่าฉีดเสร็จก็เวลาอุ้มปลาตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปกดเขามากนะครับเดี๋ยวเขาจะช้ำนะครับค่อยๆค่อยๆลูบเขานะครับเดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มคุ้นกับเราครับก็ไม่ดิ้นแล้วนะครับสำคัญสุดนะครับระดับน้ำนะครับจะต้องไม่สูงกว่าครีบหลังของปลาเด็ดขาดนะครับถ้าสูงกว่าเมื่อไหร่นะครับมีการโดดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ นะครับทีนี้ตำแหน่งถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะรู้ได้ไงอาจารย์ว่ามันเป็นปลาตัวผู้หรือปลาตัวเมียนะครับวิธีการเช็คง่ายๆมากนะครับก็คือกลุ่มของปลาพลวงหินนะครับจะมีสองตำแหน่งนะครับถ้าในช่วงฤดูการผสมพันธุ์วางไข่นะครับก็คือช่วงเนี่ยสิงหากันยาตุลานี่นะครับวิธีเช็คนะครับลำดับที่หนึ่งคือถ้าดูเพศผู้เพศเมียนะครับอาจถ้าเราดูตรงติ่งเพศก็คือตรงรูทวารเขานะครับตรงตรงครีบก้นเขาน่ะมันจะเป็นตุ่มสีออกชมพูชมพูนะครับชมพูเหมือนกับบาดเจ็บแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คือหงายท้องมาเราก็จะเห็นว่ามันเป็นสีชมพูอ่อนๆอยู่แล้วครับแต่มันจะไม่ไม่เหมือนปลาดุกนะครับมันจะขยายวงกว้างนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นสีชมพู ทีนี้มันจะเชื่อมต่อไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับคือตรง ครีบ ตรงครีบหูของเขานะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับท่านเอามือนะครับเอามือไปลูบตรงแก้มเขานะครับมันจะเจอตุ่มสากเกือบเกือบสี่ห้านิ้วเกือบเกือบสามสี่นิ้วของท่านเลยนะครับคือครอบคลุมอาณาเขตของนิ้วของท่านเลยนะครับจับไปก็เห็นแล้วโอ้โหตุ่มชัดเจนมากครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียนะครับจะมีมีตุ่มเหมือนกันครับแต่ตุ่มจะลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพศผู้นะครับถามว่าไอ้ตุ่มเนี่ยมันมีผลยังไงครับถ้าท่านจำคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้ได้นะครับท่านจะเห็นว่าปลากลุ่มเนี้ยเวลามันเกี่ยวกันนะครับมันจะเอาหัวไปถูกันน่ะถูถามว่าทำไมต้องถูครับคือพอมันเอาหัวไปถูกันเนี่ยไอ้ตัวตุ่มตัวนี้นะครับมันจะไปล็อกกันพอล็อกกันเสร็จครับตัวผู้ก็เหมือนกับว่าล็อกตัวเมียได้นะครับล็อกตัวเมียได้เสร็จปั๊บหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับปลาเพศผู้เนี่ยครับก็จะใช้ลำตัวตัวเองอ่ะดีดดีดคือดันด้านข้างของเพศเมียนะครับเพื่อให้มันปล่อยไข่ออกมาแล้วก็ตัวผู้ก็ฉีดน้ำเชื้อนะครับฉีดน้ำเชื้อเข้าไปผสมพันธุ์นะครับอ่านี่คือรูปแบบว่าทำไมตุ่มถึงมีความสำคัญนะครับนี่แต่ว่าตุ่มเนี่ยมันจะปรากฏในช่วงที่ปลาเขามีไข่ stage สุดท้ายนะครับคือตัว Final Maturation นะครับถึงจะแสดงตุ่มนี้ชัดเจนนะครับก็คือในช่วงเดือน สิงหากันยาและก็ตุลาเนี่ยครับท่านเช็คอันนี้ท่านเจอตุ่มนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลักษณะลำตัวอ้วนผอมเนี่ย สังเกตได้ค่อนข้างยากนะครับบางครั้งก็เพศเมียก็ลักษณะคล้ายเพศผู้นะครับแต่สองตำแหน่งเนี่ยให้ให้ผลที่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะ ตรงติ่งเพศเขานะครับถ้าเป็นสีชมพูออกปั๊บเนี่ยนั่นนะครับไข่อยู่ใน stage สุดท้ายแล้วท่านก็สามารถที่จะฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์เพื่อให้ให้ปลานะครับเกิดการตกไข่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมา แสดงให้ท่านเห็นครับการรีดไข่ปลานะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับที่ ได้สนับสนุนนะครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานครั้งนี้ครับแล้วก็ ขอขอบคุณกลุ่มตัวแทนเกษตรกรอำเภอบ่อเกลือนะครับ บ้านนาขวางนะครับตำบล บ่อเกลือใต้นะครับ แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ตำบลภูฟ้านะครับที่ เป็นทีมงานในการดำเนินงานเพาะขยายพันธุ์ปลาภูเขานะครับก็ขอขอบคุณมากครับผมอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับเราจะนำสาระดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับประมงภูเขามาฝากท่านอีกต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผม